ออีก4แต้มเลยครับ อ้าวลงไหมฮะลงครับมา
ลงครับมุมพอดีหรือเปล่ามุมพอดีครับ
โอ้โหนี่ลงมาใหม่นะครับ
ถาประภัยพันธ์นะครับเสิร์ฟแล้วลงมุมพอดีเอาละครับไล่มาครับ19-21
เป็น นักตบจากขอนแก่นนะครับวัย24 ปีนะครับถาประภัยพันธ์ ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ครับ
ล้นมาที่แดนเขา หัวเสาออกครับโอ้3แต้มติดครับของทีมไทยครับ
ออกครับมา เอาละฮะขยับไล่ขึ้นมาเป็น20-21 คะแนนครับ
อาริซาดิโออูเอะครับนี่จะฉีกหนีนะครับพยายามจะหนีบล็อกครับแต่ว่าออกมากไปครับ
เอาละครับญี่ปุ่นต้องขอเวลานอกนะครับ
โอ้โห โมเมนตัมกลับมาที่ทีมไทยอีกแล้วครับ จากตามหลัง4แต้มครับตอนนี้ไล่มาเหลือ1แต้มครับ
ของไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ มากันเยอะพอสมควรครับ
เอาละครับถาประภัยพันธ์เสิร์ฟครับ ล้นครับโอ้ยังลองไม่ได้ แล้วเขาหัวเสาครับเอาครับเราก็แก้ไขมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ เรียกขึ้นมาจากแดนหลังออกครับ
อ้าว
โอ้
เป็นแต้มของเรานะครับเป็นแต้มของเราครับ ขยับไล่มา21เท่ากันแล้วนะครับเล่นหลายจังหวะมากครับ
นี่แหละขึ้นมาจากแดนหลังครับ
โอ้โหตบ